สวัสดีครับ พบกับร้านหุ้มเบาะและจำหน่ายเบาะแคปรถยนต์นะครับ วันนี้จะติดตั้งเบาะแคปของ Navara NP300 ให้ดูนะครับ วิธีการเริ่มแรกก็ ถอดกาบหลังออกก่อนนะครับ เป็นเบาะพิงหลังนะครับ ก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ มันเป็นกิฟไม่มีน็อตตัวนี้ แต่อาจจะแน่นนิดนึงครับ พอดึงออกแล้วก็จะเห็นน็อตด้านล่างอยู่2ตัวนะครับ เราก็ขันน็อตออก เบาะแคปของเราเป็นเบาะแบบ ฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ มีโครงเหล็กด้านใน นั่งสบาย อายุการใช้งานนานนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้ พอถอดน็อตออกแล้วก็ ดันตัวพิงหลังออกนะครับ ส่วนน็อตเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเอาออก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหาย แล้วก็ค่อยๆแกะกาบทั้งด้านข้างด้านบนออกนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ลูกค้าสามารถสั่ง ไปติดตั้งเองได้นะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะมาดูตัวที่จะยึดน็อตด้านล่างนะครับ มันจะมีพรมปิดอยู่นะครับ มันมี รูน็อตอยู่ เราก็จะใช้มีดคัตเตอร์ปาดนะครับ ปาดแค่พอให้ได้ยึดน็อตนะครับ เป็นน็อตเบอร์10ปาดให้ตรงรูนะครับ ทั้งสองด้านเลย น็อตเบอร์10พร้อมแหวนเราแถมมาให้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ถ้าขี้เกียจติดตั้งเองก็สามารถสั่งเราไปติดตั้งได้ เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ เบาะแคปราคา 5,200 บาท เลือกสีได้ตามใจชอบนะครับ ส่วนด้านบนของเบาะพิงจะเป็นตะขอนะครับ มีอยู่3ตัว มันจะตรงกับรู ด้าน พิงหลังของตัวรถเลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ออกแบบให้ตรงกับตัว รูของรถอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ พอวางมันก็จะตรงกับรูเลย เราก็แค่ดันให้มันเข้า พอเสร็จแล้วเราก็จะยึดน็อตด้านล่างนะครับ เบาะพิงของเราเราผลิตตรงตามรุ่นนะครับ มันจะใส่ร่วมกันไม่ได้นะครับ นาวาร่าก็มีอยู่หลายตัวนะครับ ต้องบอกปีบอกรุ่นด้วย นี่ครับเรายึดน็อตด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง มีประแจเบอร์ 10 สัก 2 ตัวก็สามารถติดตั้งได้นะครับ แล้วก็มีสว่านสักตัวหนึ่งไว้ยิงสกรู นี่ครับพอเราติดตั้งแล้วก็จะแน่นหนาถาวรนะครับ ไม่เลื่อนไม่ไหล ส่วนตัวนั่งก็เอามาวางได้เลยครับ มันก็จะวางง่ายตัวนาวาร่าจะวางง่ายนะครับ แล้วก็ยิงสกรูเป็นสกรูหัวสว่านนะครับ สามารถยิงทะลุลงไปโครงรถได้เลย ยิง 4 ตัวครับ ตัวเบาะนั่งก็สามารถแยกเปิดได้ซ้ายขวานะครับ เพื่อสะดวกในการ เก็บเครื่องมือใต้เบาะ เบาะแคปราคา 5,200 บาทนะครับ เลือกสีเลือกลายได้ ผลิตตรงรุ่นนั่งสบาย เบาะมีโครงเหล็กด้านในอายุการใช้งานนาน ราคา 5,200 บาท มีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ลูกค้าที่อยู่ไกลก็สั่งไปติดตั้งเองได้นะครับ ก็ทำตามที่ผมติดตั้งให้ดู ติดตั้งไม่ยากครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปัดฝุ่นนิดนึงครับ เดี๋ยวนายแบบจะนั่งให้ดูนะครับ นี่นั่งสบาย มันจะเข้ากับรูปลักษณะในการนั่งของเรานะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ